จ้ะ ผักบุ้งฝรั่ง งามคักงามเนี่ย นี่ ดังโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเวลาเฮาหัก นี่ เสียงเพิ่นจะกรอบคักเด้อจ้ะ บุ้งฝรั่งนี่จะกรอบกรอบ กำลังงาม ขึ้นเต็มอยู่พุ้น เห็นบ่ เห็นบ่ฮะ เด้ กำลังงาม นี่ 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 อึบ โอ้ อันนี้ เด้ ตั้งซากลากอยู่ตรงนี้ มันเป็นตาย้านเนาะจ้ะ แต่ว่ามันแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นตาย้านซื่อๆ บ่ มันใหญ่ มันหลาย มันเป็นตาย้าน แต่ว่าเพิ่นว่าแซ่บ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้นอยู่ลุ่มพุ้น หมุนจังใดนี่ โอ้ย โอ้ย หมุนจังใดนี่ หมุนลงไปบ่ได้ อ่ะ ก็ อ่ะ ถุงใส่ให้หน่อย ถุงมาใส่ให้หน่อย ต้องพูดดังๆ วิทย์ให้หน่อย เออ เก่งมากครับผม อย่าโยนเล่นเด้อ ผักจะนูมบ่สวย บ่รู้เรื่องนำดอกจ้ะ ไม่นูมไม่สวยคืออะไรจะว่าอีกแล้ว บุ้งเอียงมาไปงามกระเดียกกระดอแท้ แตกออกใหม่ รอบนั้นมาเบิ่งบ่มีแล้วเด้ นี่รอบใหม่จ้ะ นี่ รอบใหม่ไซส์ไรกว่าเดิมเขาว่า อยู่ในปารีส Farang Fang Kong เห็นเขาเอาไปขาย โอ้ย กล้องมันส่ายกะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ Farang Fang Kong ทั้งถ่ายทั้งเด็ด มือเดียว ก็เลยได้แบบนี้แหละจ้ะ เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห เยอะแล้ว
โอ้โห เยอะแล้ว อาณาจักรว่า อื้อหือ มีอีกไหม พุ่นน่ะ มันหลายอยู่ ผักอันนี้ออกคักออกแน่ เพิ่นสิออกประมาณจังซี่จ้ะพุ่น ใหญ่ขึ้นมาก็บ่เป็นตากิน ตาย้าน แต่ตอนน้อยๆกินได้จ้ะ แซ่บ บรรยากาศ บรรยากาศดีดี ไปเดิน
ไม่เห็นเราเหรอ
เห็น อุ้ย ระวังโก้กากา